สวัสดีครับเพื่อนครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ วันพุธที่ 16 เมษายน 2563 ครับ ยังอยู่ในช่วงโควิด -19 นะครับ ครับเมื่อวานนี้ก็เห็นข่าว ดร.ทักษิณ ชินวัตรนะครับนำแอลกอฮอล์ มาแจกให้กับพี่น้องคนไทย ผมก็มีความคิดว่า นึกสนุกสนุกนะครับว่า เอ๊ะเงินที่คสช.หรือว่าคณะรัฐประหาร ได้เคยยึด ที่กล่าวหาคุณทักษิณว่าทุจริต 46,000 ล้าน น่าจะเอามา แจกจ่ายให้กับประชาชนที่กำลังเดือดร้อนในมาตรการเยียวยานี้นะครับเพราะว่า น่าจะได้เป็นหลายล้านคนเลยนะครับลองไปติดตามชมกันดูนะครับภาพของนายกทักษิณนะครับที่ สมัยที่ยังไม่เป็นนักธุรกิจนะฮะ จบโรงเรียนนายร้อยมาใหม่ๆแล้วก็ เข้ารับราชการ ภาพนี้น่าจะก่อนไปเรียนเมืองนอกนะครับภาพนี้น่าก่อนไปเรียนเมืองนอกเดี๋ยวเราลองไปดูว่า เงินของนายกทักษิณ 46,000 ล้าน ที่ถูกริบให้กับแผ่นดินเนี่ย ถ้านำมาแจกน่าจะเป็นยังไงเป็นคดีจากวิกิพีเดียนะครับเป็นคดียึดทรัพย์ให้ตกเป็นของแผ่นดินนะครับ วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2553 ครับองค์คณะ ผู้พิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาบุคคล ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง อ่านคำพิพากษาในอดีตที่อัยการสูงสุด ยื่นคำร้องขอให้ทรัพย์สิน ที่ร่ำรวยผิดปกติเนื่องจากการกระทำเป็นการขัดกันระหว่างประโยชน์ของบุคคล และประโยชน์ส่วนรวมของทักษิณ ขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตกเป็นของแผ่นดิน โดย ศาลมีคำวินิจฉัยว่า ทักษิณเป็นเจ้าของหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นที่แท้จริง และใช้อำนาจระหว่างการ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเอื้อประโยชน์ให้แก่บมจ.ชินคอร์ปอเรชั่น AIS นะครับ Advanced Info Service ชิน Satellite ดาวเทียมนะครับ โดยมีอันทำให้มูลค่าหุ้นของชิน คอร์ปอเรชั่นสูงขึ้นรวมทั้งได้ปันผล จากจำนวนดังกล่าวจึงมีคำพิพากษายึดทรัพย์ ยึดเฉพาะเงินค่าขายหุ้น ส่วนที่เพิ่มขึ้นหลังจากดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและ เงินปันผล ทั้งสิ้น 46,300 46,373 ล้าน 687,454.64 บาท ให้ตกเป็นของแผ่นดิน ซึ่งทักษิณไม่ยอมรับการกระทำดังกล่าว อาจยื่นเพื่ออุทธรณ์ต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศอ่ะ โอเค อันนี้ก็ จบไปนะครับ ก็คือ สรุปว่า คุณทักษิณ 46,000 ล้าน ที่ยึดไปแล้ว ไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้เงินนั้นอยู่ตรงไหนนะ ไม่รู้เหมือนกันครับ ผ่านมา10 ปีแล้ว เอามาแจกเลย เอามาแจก ทักษิณบอกแจกไปเลย น่าจะเอามาแจกไปเลยนะครับ ก็ อันนี้เป็นความคิดสนุกสนุกของผมเอง ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นความคิดสนุกสนุกที่ผุดขึ้นมา ที่เห็นว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยบอกว่าไม่มีตังค์แล้ว ไปเอาตังค์ทักษิณมาแจกเลย นะ ผมคิดว่าใน10 ปีเนี่ยทักษิณ ดร.ทักษิณเนี่ยคงลืมไปละ 46,000 ล้านอ่ะเอามาแจกไปเลยครับ น่าจะได้หลายล้านคนเลยนะครับ ก็ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ สวัสดีครับ